งามเนาะไอ้สีเหลืองนู่นนะให้หลานให้เลนให้โลนแกเคยใช้นะแทมน่ะ
สวัสดีครับทุกท่านครับ พาเพื่อนๆมาชมนะครับ ดอกพวงชมพูงามๆเลยครับ
โลนไอ้เหลืองนู่นนะ
เนี่ยครับเจ้าของบ้านก็ยืนพากให้เลยนะครับผมนะ
อ๋อโทษทาง
ดอกสวยๆเลยครับ
แกนี่เนาะ
ท่านใดเคย
สวย แล้วมันสีมันดี
ชื่นชมนะครับ
มันสวยจริงไอ้ชมพูอ่ะ
ดอก พวงชมพูนะครับผมงามๆกันเลยครับ สวยๆเลยครับ ออกเยอะเลยนะครับผมนะ ขึ้นกับต้น มะยมนะครับผมนะจะให้เพื่อนๆดูรอบๆเนาะเนี่ยครับ
ไอ้เหลืองนู่นแน่น่ะนะ อะไรทองทองนะเทียบรถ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 
ดูนะครับ ดอกงามมากนะครับผมครับ
สวยสวย
งามๆกันเลยครับพาเพื่อนมาชมครับผมนะ
แล้วนี่เขาแข็งจังเลยเนี่ย ชอบ ใครคนเขียนน่าชอบนะครับ เนี่ยกล้วยลื่น แม่
ดอกงามๆกันเลยครับ
ชอบ
เปลี่ยนใหม่
มาครับทุกท่านครับผมมาชมด้วยกันครับ ความงามของดอกพวงชมพูนะครับผมระยาเต็มต้น มะยมเลยครับผมนะ มาชมด้วยกันนะครับผมงามนะครับ ก้านด้านบนก็เริ่ม
ตา
แตกดอกครับผมนะ
นุ่งตลก
เริ่มงามกันเลยเนาะ
หนังไม่ดีอ่ะ
ชวนเพื่อนมาชมครับผม บรรยากาศยามเย็นยามบ่ายนะครับผมนะ
ตา
หลานเพิ่งเลิกเรียนมาเนาะ พอดีมาเจอกันพอดีครับผม นะครับงามมากนะครับดูนะครับ ด้านนี้ก็เริ่ม นะครับ ดูนะครับ งามถึงข้างล่างเลยนะครับผมนะ ออกดอกเยอะมากครับผม ถ่ายเพื่อนชมนะครับ สวยๆก็เลยทีเดียว
รถรถรถ มันจะฟัดหน้าตา
เดินไกลไม่ได้เดินรถจะเฉียว <laughs> มาครับท่านครับผมนะครับสวยๆเลยครับผม นะครับดูกันนะ งามๆเลยครับผม
พวงพวง
คลิปนี้ก็จบเพียงนี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับผม
ชมพู
แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับผมเป็นกำลังใจด้วยนะครับจะได้ผลิตคลิปดีๆมาให้เพื่อนชมครับผม
ตา
สวัสดีครับ